เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ ตรงปกเลยค่ะ วันนี้จะพามาผ่าไดสตาร์ท Yamaha X Max 300 นะคะ ไดอืดนะคะ สตาร์ทอืด สตาร์ทไม่ออก สตาร์ทยาก เป็นเพราะอะไรสาเหตุอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
ถ้าเราถอดอย่างนี้แล้วนะครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นลูกปืนเราก็ขยับดูนะครับ ฝั่งทางนี้โอเคนะครับ ขยับคือเราเลื่อนมืออย่างนี้นะครับ
เห็นไหมคะ
เห็นนะเขายังแน่นอยู่นะ ก็ตัวที่สองนะครับ ฐานเขาจะอยู่อย่างนี้เราก็ให้เรายกฐานขึ้นมานะครับ ฐานเขาจะอยู่ในซองนะเราก็ยกฐานขึ้นมาหลบนะครับ แล้วก็ทำการวางตัวนี้เข้ากับบูทนะครับ แล้วให้เราทำการขยับมือซ้ายขวานะครับ นี่คือหลวมนะครับ
นี่คืออาการบูทหลวม ทำให้
แล้วสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือ ตัวนี้เขาจะมีความหยาบนะครับ ตรงแกนนะ ตรงแกนจะมีความหยาบแล้วก็มี ขี้ของทั้งบูททั้งเหล็กนะครับ เป็นก้อนนะ ไม่เนียนนะครับดูฝั่งนี้สลับกันนะครับ ฝั่งทางลูกปืนเขาจะเงาแล้วก็เนียนนะ แต่ฝั่งทางนี้จะ หยาบ แล้วก็มีขี้ของเหล็ก ขี้ของบูทนะครับ ซึ่งเป็นความหยาบนะ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ทำให้เขาอืดนะครับ
สตาร์ทยาก สตาร์ทไม่ได้ นำมาทำให้ไดไหม้เนาะ
ครับก็ ต่อไป ก็จะให้ดูไดจีนนะครับ ไดจีนโครงสร้างภายในเขาเป็นยังไง นี่นะครับ โครงสร้างไดจีนกับไดแท้นะครับ อย่างนี้นะ
ไม่พูดเยอะนะคะ ตามคลิปเลยค่ะสังเกตได้เลยนะ
ก็ โบ๊ทไดจีนดีไหม ตรงแกนเงานะครับ สังเกตว่าเงานะ
เดี๋ยวนะ โอเค
เงานะครับ ใส่ขยับได้ไหมซ้ายขวาขยับไม่ได้นะครับ เราไปทางนี้หรือเรามาทางนี้ก็ขยับไม่ได้นะ ถือว่าเขาแน่นนะครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการเช็คบูทนะครับ ตัวนี้บูทเสียนะครับ ต้องเปลี่ยนบูทหรืออาจจะ modify เปลี่ยนเป็นลูกปืนนะครับ เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะมาทำให้ดูนะครับ
นี่ค่ะ รอได้เลยนะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจนะคะ ใครที่ไม่เคยซ่อม ไม่เคยรู้ ก็ได้รู้คลิปนี้นะคะ ฝากแชร์ด้วยค่ะ แชร์เข้าไปในไลน์เข้าไปในเฟซนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆ FC ได้รับชมนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ที่เป็น FC ใหม่ฝากกดติดตามได้เลยค่ะ อยากรู้ไหมว่าช่างทองจะเปลี่ยนบูทตัวนี้ยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปค่ะ กดติดตามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ